รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติวิธี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอเรื่อง วิถีชีวิตหลากหลาย สร้างสังคมสันติสุข สังคมไทยในแต่ละภูมิภาคต่างดำรงชีวิตและความเป็นอยู่แตกต่างกันไป ชีวิตของคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นแบบสังคมพหุวัฒนธรรม ที่มีความหลากหลาย และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตลอดมา มีทั้งชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพื้นที่ที่แตกต่างจากสังคมไทยในภูมิภาคอื่นๆหลายประการ สังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสงบสุข อยู่ร่วมกันอย่างเข้าอกเข้าใจ ดำเนินวิถีชีวิตร่วมกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ด้านศิลปะวัฒนธรรมของสังคม ก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมกันอย่างกลมกลืน ชาวไทยพุทธมักจะร่วมงานประเพณีต่างๆของชาวไทยมุสลิม เช่น กวนอาสุรอของชาวมุสลิม และการจัดประเพณีงานแต่งงาน การร่วมบริจาคทำบุญ เพื่อพัฒนามัสยิด ซึ่งเป็นศาสนสถานศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยมุสลิม ชาวไทยมุสลิมก็เข้าร่วมประเพณีวัฒนธรรม งานแต่งงาน ร่วมแรงร่วมใจ พัฒนาหมู่บ้านเป็นต้น ปัจจุบันทำให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจสำหรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ของชาวไทยและชาวต่างประเทศ พร้อมๆกับการพัฒนาเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน กล่าวคือ หนึ่ง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พัฒนาเป็นเมืองต้นแบบเกษตรอุตสาหกรรมก้าวหน้า ผสมผสาน โดยใช้หลักเกษตรอุตสาหกรรมแนวใหม่ สอง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา พัฒนาเป็นเมืองต้นแบบการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของจังหวัดยะลาตอนล่าง เป็นเมืองหลักที่มีรายได้ส่วนใหญ่จากการท่องเที่ยวและการค้าชายแดน มุ่งเน้นการสร้างการมีส่วนร่วมจากชุมชนโดยรอบ ตามแผนการสร้างพลังงานไฟฟ้าชุมชน ควบคู่ไปกับโรงไฟฟ้ามาตรฐาน สาม อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส พัฒนาขึ้นเป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศ มีแนวทางการพัฒนาให้เป็นสิงคโปร์ในประเทศไทย ที่มีความหลากหลายของผู้คน ทุกเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม การค้าชายแดนระหว่างประเทศ ในฐานะการเป็นประตู ในฐานะการเป็นประตูการค้าชายแดนสู่อาเซียน และเป็นศูนย์กลางการกีฬา การจัดประชุมและนันทนาการ เพื่อเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติวิธี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ส่วนหน้า